ค่ะสวัสดีค่ะดร.ธนชพรภูวรนะคะหรือเรียกกันดร.เอี้ยงค่ะ ค่ะที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนครศรีธรรมราชเนี่ยหรือว่าเด็กๆจะเรียกกันว่าสวนลุงเชาก็เพราะว่าที่สวนนี้เจ้าของคือดร.เชาเต็มรักค่ะตอนแรกเราก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่ อยากจะแบบ ให้ชาวบ้านได้เข้ามา ใช้สวนนี้ให้เป็นประโยชน์ตอนแรกเราก็เริ่มทำลานชีวิตก่อนนะคะโดยเดือนละ1 ครั้งเราจะให้ชาวบ้านเนี่ย ใส่ชุดขาวหิ้วปิ่นโตมาทำบุญโดยที่เราจะนิมนต์พระมาจากวัดต่างๆ หลังจากนั้นพอคนเข้ามารู้จักสถานที่เราเยอะหลายๆคนก็บอกว่ามันน่าจะใช้สวนนี้เป็นประโยชน์มากกว่านี้เราก็เลยคิดขึ้นมาว่า เราจะทำฐานผจญภัยต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกเสือเด็กๆลูกเสือเนี่ยอายุวะเนตรนารีทั้งหลายได้มาเข้าค่ายให้มาใช้สถานที่นี้เราก็เลยคิดขึ้นมาแล้วโรงเรียนแรกที่ใช้ของเราก็คือโรงเรียนวัดพระมหาธาตุนะคะฐานนะคะทั้งหมดที่เราสร้างเอาไว้ตอนนี้15ฐานนะคะมีตั้งแต่ห่วงวิบาก อุโมงค์ลอยฟ้า ชมจันทร์เสาสนุกสะพานเชือก สะพานลิงที่ปรึกษาเราก็คือว่าที่ร้อยโทสุเวชกับศรีท่านเป็นรองเขต พื้นที่การศึกษาเขต2ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจบปริญญาเอกทำวิจัยเรื่องลูกเสือท่านได้มาเป็นที่ปรึกษาให้เรามาดูว่าฐานที่ของประถมเนี่ยต้องมีฐานอะไรบ้างฐานระดับมัธยมมีฐานอะไรบ้างซึ่งเราก็ได้ทำตามนั้นนอกจากว่าเราจะให้เด็กๆได้มาใช้สถานที่เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารียุวะแล้วนะคะ หลายๆโรงเรียนก็จะติดต่อมาปัจฉิมนิเทศและก็มีการอบรมในด้านต่างๆนะคะ บางบริษัทจะมาใช้เป็นสถานที่อบรม บางทีศูนย์พวก พุทธศาสนาพุทธธรรมพวกนี้ค่ะเขาจะมาใช้สถานที่ทำสมาธินั่งทำลานชีวิตด้วยขอเชิญชวนนะคะ นักเรียนหรือคณะครูอาจารย์ท่านผู้บริหารหรือหน่วยงานนะคะถ้าสนใจอยากจะมาเที่ยวชมมาใช้บริการที่นี่โทรมาได้นะคะ 087-699-1155 083-522-3955 ค่ะดร.เอี้ยงนะคะแล้วก็ส่วนนี้คือสวนลุงเชาหรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนครศรีธรรมราชค่ะ
ไม่ได้ตรงไหนนี่นิ้วชี้เอ้ยนิ้วกลางเขาจะอยู่อย่างนี้ลูก แล้วก็แบสองนิ้วข้างหลังอันนี้ก็แบบนี้เหมือนกันนี่คือการเข้าแถวและยืดอก ร่องหน้าเชิดหน้าเชิดหน้าอก อย่างนี้นะคะ อ้าวลองดู ต้องยืดออกนิดนึงแบบนี้ ตั้ง ลองดูนะ ตามระเบียบครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธัญเศรษฐแก้วครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายชีวินทิศรอดครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงพชยาคุ้มสุขค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายพิรพงศ์ดีพินครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงลดาวันพันดอล่าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงปณิตาบุญยศิลป์ค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดพระมหาธาตุนะคะ วันนี้พวกเราได้มาเข้าค่ายที่ ศูนย์พัฒนาชีวิตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหรือชาวบ้านเรียกว่าสวนลุงเชาค่ะ
ฐานนี้เป็นฐานคือออกกำลัง แขนและขานะครับ
ชื่อฐาน
ห่วงยางครับเป็นฐาน วิบากห่วงวิบากครับผมก็มีออกกำลังกาย แขนและขาครับผมขึ้นลงเด็กปีนขึ้นไปแล้วก็เด็กก็ลงมาครับผม
มา
มุดเข้าไปในอุโมงค์ทีละคนนะคะ แล้วก็พยายามจำให้ได้มากที่สุดว่าในอุโมงค์เนี่ยมีตัวอะไรบ้างค่ะ แล้วก็มาท่องให้ฟังอย่างน้อย 5 ตัวขึ้นไปค่ะ ใครไม่ผ่านก็ไปลอดใหม่หรือไม่ก็มาเต้นข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมยืนยังแบบเที่ยวอยู่เลยอ่ะติดคุณใช่ไหม ข้างหลัง 3 4พร้อมไหม3 4 หนังท้องคือหนังตาหย่อน
ใช่ครับ
เอาสมุดมา ใครตัวใหญ่ไม่ต้องรอดนะ รอเต้นนะ
เบอร์เกอร์เสื้อดอกไม้กางเกง
จำมาด้วยนะ
ผ่านครับ
ไม้กวาดองุ่นแอปเปิ้ลพิซซ่า แก้วน้ำ
โอเคผ่านครับสมุดครับสมุดโอ้ยจิ้ม เปิดหน้าสมุดที่เซ็นเลยนะหน้า 5 นะ ผ่านค่ะ
ได้หน้าที่เหรอ
สร้อยผีเสื้อช้าง ขวดน้ำ ผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ผมสำหรับฐานนี้
นี่ครับเปลแสนกลครับผม ช่วยในการเดินทรงตัวของเด็กๆกิจกรรมนี้คือว่าให้ฝึกระเบียบวินัยการเดินทรงตัวหรือว่าการ มีมารยาทหรือการช่วยเหลือเพื่อนๆถ้า น้องผู้ชายคนไหนที่ว่าเดินไม่ผ่านก็ ให้หยุดประมาณ ไม่ต้องเดินต่อ จะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ครับ โอ้ยสอง
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์สุขแสนครับเป็นคนควบคุมฐานนี้นะครับ
เรียกว่าฐานอะไร
ฐานชื่อว่า ฐานพาพื้นนะครับ ผาพาพื้น ก็ให้เด็กฝึกออกกำลังแขนและกำลังขานะครับ เพื่อทดสอบร่างกายของตัวเราเองครับ วิธีการขึ้นก็ไม่ยากครับก็ให้เชือก สอดคล้องในขาแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับ
แม่ครัวช่วยเอาน้ำเปล่าๆ
ความรัก
นี้นะคะเป็นฐานคานทรงตัวนะคะ เราจะมีระดับของคานเนี่ย3ระดับนะคะ เริ่มจากระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ฐานตรงนี้จะฝึกให้เด็กมีสมาธิแล้วก็ เขาเรียกว่าใช้ความระมัดระวังในการเดิน เดินจากขั้นที่ 1กับ เริ่มจากขึ้นแล้วก็เดินไปสุดนะคะ แล้วก็เดินกลับมา เราจะเพิ่มระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่ให้เด็กได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองอะค่ะ ว่าเราต้องเดินระดับไหนความสูงระดับนี้เราต้องเดินยังไงอะค่ะ ส่วนมากเด็กก็จะเดินได้ค่ะ เด็กให้ความร่วมมือดีค่ะ
เอารถ
ฐานนี้เป็นฐานเชือกนะครับ เป็นการทดสอบเกี่ยวกับสมรรถภาพของกล้ามเนื้อแขนและก็ขาครับผมครับ นะครับ เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ
อันนี้เป็นฐานเสาสนุกค่ะ ทดสอบในเรื่องความแข็งแรงของขา สายตาและความคล่องแคล่วของร่างกายค่ะ จะเดินซิกแซกก็ได้ค่ะ แล้วก็ เดินตรงๆก็ได้ค่ะ ให้รวดเร็วที่สุดค่ะ
เตรียมเปลี่ยนฐานค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้แต่ละกลุ่มก็จะยังเหลืออีก3ฐานนะคะ
เอาผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมา
ฐานนี้นะคะชื่อฐานว่าฐานชมจันทร์ก็คือนะคะวิธีการเล่นก็คือจะมี ตาข่ายตรงนี้นะคะ เพื่อว่าจะให้เด็กเล่นกันเป็นคู่ คือผู้ชายกับผู้หญิงค่ะ เข้าไปทีละคู่คือให้น้องเขาไต่ไปอะค่ะ โดยใช้มือไต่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 อะค่ะ แล้วก็ออกไปทางนู้นค่ะ ฝึกความอดทน แล้วก็ฝึกความใช้ความพยายามอะค่ะ แล้วก็ใช้กำลังของแขนกล้ามเนื้อค่ะ
ต่อไปเป็นการสาธิตเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับคำว่าตะกรุดเบ็ดก็หมายความว่าผูกเบ็ด นะผูกเบ็ด ถ้าใช้เงื่อนอื่นผูกนะครับ มันจะหลุดได้ง่ายแต่เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ เบ็ดติดปลานะครับแล้วปลาติดเบ็ดเนี่ยปลายิ่งดึงมันยิ่งแน่นปลายิ่งดึงมันยิ่งแน่นนะ
เอาจับเชือกกันอย่างนี้
ม้วนเชือกนะครับมาทางซ้ายมือ
ม้วนพื้นแล้ว
เมื่อม้วนซ้ายมือเชือกจะอยู่อย่างนี้ เห็นยังครับ เห็นแล้วนะเชือกอยู่อย่างนี้นะเอาพอเชือกอยู่อย่างนี้ เส้นที่ห้อยอยู่ทางขวามือจับ เส้นที่ห้อยทางขวามือ เอานะครับ ม้วนเข้ามาม้วนเข้ามาตรงนี้ม้วนเข้ามาตรงนี้จะอยู่อย่างนี้นะจับเชือกอยู่อย่างนี้ เอา ทันไหมทันครับ ทันไหม ทันนะ เอามือขวาจับไว้ มือขวาจับไว้ทางด้านล่างปล่อยมือได้ พอปล่อยมือทางด้านล่างได้นะครับลองเอาแขนของเรานะครับมือของเราก็มือสอดเข้าไป เธอลองดึงดิเธอดึงตามเส้นนี้
อร่อย
ดึงเส้นนี้ดึงเส้นนี้ นะเอานี่เรียกว่าชั้นเดียวถ้าสองชั้นนี่ครับ ทำเหมือนเดิมอีก มันจะยิ่งแน่นกว่านะครับถูกแล้วครับ
พยาบาล ปฐมพยาบาลหมายความว่ายังไงคำว่าปฐมพยาบาล เป็นการพยาบาล ต้นก่อนที่จะ ส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลเช่นผู้ที่เป็นอะไรบ้าง เป็นลมอุบัติเหตุอะไรอีก เลือดไหลเลือดไหลอะไรอีก จมน้ำอะไรอีก อะไรนะไฟช็อตใต้เนี่ยจุ๊บ อะไรลูกไฟช็อตได้ทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดเดินในป่าเจอ อะไร กี่เขี้ยว งูเขี้ยว เราไม่รู้ว่างูจะมีพิษหรือไม่มีพิษนะเราก็ดูก่อนว่าถ้ามีรอยสองรอยต้องเป็นอะไรแน่นอน งูนะลูกวิธีการถ้าเจอ อาจารย์สาธิตอะไรวันนี้ อยากรู้เรื่องอะไรบอกมาเลย งูกัดสมมติว่างูกัด
นอนคนงูกัดห้ามนอนเมื่อกี้กัดที่ขาใช่ไหม เอาไม่มีอะไรเอาวันนี้เลยลูก ผมว่ากัดตรงนี้เอาดูเอามีแผลสองแผล ต้องพันที่ไหน เดี๋ยวให้สาธิตนะนี่สาธิตอย่าบังสาธิตให้ดู
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย
ผูกไว้ ผูกไว้นะไม่มันโดนตรงนี้ใช่ไหม ไม่แน่นไม่แน่นเอาอะไรมา ไม้ถ้าไม่มีไม้เอาอะไรลูก ปากกาขันให้แน่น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 แล้วก็พยายาม ยก ย้ายสูงกว่าหัวใจนี่คือถูกงูกัดเราไม่รู้ว่างูอะไรเราต้องไปพิสูจน์เอาทีนี้ เอาเร็ว ห้ามช่วยห้ามช่วยทำยังไงลูก โอ้เอาช่วยมาเร็วช่วยมาช่วยมาช่วยมานอนยกยกยก นี่สาธิตนะเดี๋ยวเธอทำด้วยเอาช่วยช่วยเร็วช่วยช่วย ช่วยช่วย ช่วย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  ช่วยเร็วช่วยช่วยช่วยลงมาลงมา อ้าวตอนนี้เราคิดว่า เอาดูวิธีการช่วยคนถูกไฟฟ้าช็อตลูก เริ่มต้นเธอสลบจ้ะ อ้าว หัวก่อนหัวก่อนวิธีการก็ยกขึ้นอย่างนี้ลูก อย่าตาเลือก เอาดูในปากดูในปากมีอะไรไหม บีบแบบนี้เลยนะโอ้มีควัก เอานอนนอนอย่าหัวเราะ หุบปากแล้วก็อันนี้เอาออกลูกเอาออกให้หมด เอาให้หมดเลย นี่สาธิตนะปิดปากนะ ทำไมลูกทำไม ไม่เอาออกกางเกงเอาแต่เข็มขัดนี่สาธิตลูกสาธิต ถอดเสื้อผ้าออกให้หลวมๆเสร็จแล้วถุงเท้ารองเท้าถอดเลยลูกถอดถอดถอด
อย่ามอง
ถอด ทีนี้ดูนะคะว่าคนนี้เขาหัวใจหยุดเต้น นะหัวใจหยุดเต้นลูกทำอะไรหัวใจหยุดเต้น ปั๊มหัวใจ วิธีการลูกก็นอนอย่างนี้ลูก ให้มือสองมือนี่ อยู่อย่างนี้นะแล้วก็ทำมือปั๊มหัวใจนะโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลเนี่ยเขามีที่ปั๊มแต่เราไม่มีอะไรมีแต่มือสองมือทำอย่างนี้เลย แล้วก็คลำว่าเฮ้ย ใต้รายนมเอานี่ออกให้หมดด้วยในกระเป๋าอะไรดึงออก ใต้ราวนมด้านซ้ายเป็นที่ตั้งของหัวใจลูกหัวใจไม่เต้นเลยนะก็ทำอย่างนี้ลูก เอามือ ประสานขี่กันอย่างนี้แล้วก็ ตั้งอย่างนี้แล้วก็รุนแรงนะไม่ใช่เบาๆระวังครูขอ3 ทีนะลูกสาธิต 1ให้เป็นจังหวะหายใจนะ16 17 18 ครั้งประมาณ 2 3 ครั้ง นี่คือการ ปั๊มหัวใจโทษที
พวกเราได้ฝึกฐานมากมายที่สนุกมากเลยครับ
และได้ฝึกฐานปฐมพยาบาลคนเป็นลมและถูกงูกัดสามารถช่วยเวลาเดินป่าได้ครับ
ได้อะไรบ้างวันนี้ได้อะไรบ้าง
ก็ได้ความสนุกสนานแล้วก็ความรู้เยอะเลยครับ ชอบครับอยากมาอีกครับ
กอดคอกอดคอ
บ๊ายบาย
ครับผม สมพร ญาณสูตรครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระมหาธาตุอยู่ ก็ดีใจนะครับในวันนี้ที่ ได้มีโอกาส นำลูกๆนักเรียน วันนี้เป็นชั้นเดียวเท่านั้นครับเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็นักเรียนทั้งสิ้น 365 คนที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้ณสถานที่นี้ครับ จากการสำรวจและได้รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนครู ได้มาสำรวจสถานที่แล้วเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มันมีความพร้อมเหมาะสม ที่จะจัดกิจกรรม ให้กับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรม เรื่องของการ ดำเนินการค่ายกิจกรรมในด้านลูกเสือยุวกาชาดเนี่ยครับมันมีความพร้อมมีความเหมาะสม รวมทั้งบรรยากาศเนี่ย ดูว่ามันร่มรื่นแล้วเด็กจะมีความสุขในการเรียนรู้ วันนี้อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นประโยชน์ที่คาดไม่ถึงก็ว่า จากการสอบถามลูกๆเมื่อกี้ที่ได้ร่วมกิจกรรมอยู่ตามฐานต่างๆเนี่ย มีความรู้สึกตื่นเต้นมากเด็กๆเนี่ยตื่นเต้นแล้วได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่เป็นของจริงอยู่นะครับ ในสิ่งเหล่านี้ครับลักษณะเหล่านี้ถ้ายังไงว่า ชุมชนของเรา จะจัดศูนย์การเรียนรู้แบบบูรณาการในลักษณะนี้ได้ หลายๆที่ ก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนได้มากครับในสิ่งนี้ครับ
ดีครับผมวัฒนาจินดาวัฒน์ครับเป็นผู้บริหารโรงเรียนพระมหาธาตุมวยที่มัธยมวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกับท่านผอ.สมพรญาณสูตรนะครับเข้ามาเพื่อที่จะสำรวจและก็เซอร์เวย์ศูนย์การเรียนรู้ของท่านดร.เชาเต็มรักนะครับแล้วก็ คิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมและก็มีความ สมดุลทางธรรมชาติในระดับหนึ่งนะครับและผมเองก็สนใจในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้บริหารโรงเรียนเหมือนกันก็คิดไว้ว่าจะนำนักเรียนเข้ามาเข้าค่ายโดยเฉพาะยิ่งเห็นภูมิทางด้านกายภาพของสถานที่ก็น่าจะมีผลต่อ การเรียนรู้กับนักเรียนนะครับเอื้ออำนวยนะครับขอบคุณครับ
เบียเปมึง เสื้อ เสื้อเร็วเร็ว เสื้อเร็ว